สวัสดีค่ะ แอมค่ะ เดี๋ยววันนี้แอมจะพาทุกคนไปดูการทำการแต่งวงล้อเพื่อแต่งประตูหน้าบ้านนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยการวางโครงร่างก่อนนะคะ เริ่มด้วยการวางใบไม้สีเขียวนะคะ ก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ค่ะ แบบที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ตรงที่วางโบ มันจะออกเฉียงๆด้านข้างจากจุดกึ่งกลางนิดนึง แอมก็เลยจะวางใบไม้สีเขียว ให้มัน เยื้องไปด้านข้างจากจุดกึ่งกลางของวงล้อนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเว้นระยะระหว่างใบไม้สีเขียวทั้งสองข้างให้เหลือไว้สำหรับผูกโบด้วยค่ะ การวางดอกไม้นี่นะคะ เราจะวางเรียงตามขนาดนะคะ ก็คือเราจะวางดอกใหญ่ก่อนทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตามด้วยดอกที่มันขนาดลดหลั่นลงมาค่ะ และเมื่อเราได้โครงร่างเสร็จแล้วว่าอันไหนจะวางตรงไหนนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มมัดกันเลยค่ะ เราจะเริ่มมัดตามที่เราวางโครงร่างไว้นะคะ ก็คือ เราจะเริ่มด้วยการมัดตัวใบไม้สีเขียวก่อนเลยค่ะ การยึดใบไม้ดอกไม้กับวงล้อนี้นะคะ แอมจะใช้เชือกและลวดมัดเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะมันจะแก้งานได้ง่ายกว่าการใช้ปืนกาว หลังจากที่เรามัดหรือติดกาวใบไม้สีเขียวทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมา มัดดอกไม้ตามที่เราวางโครงร่างไว้ค่ะ ก็คือเริ่มจากช่อใหญ่ก่อน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่อเล็กๆลดหลั่นกันไปนะคะ ส่วนตัวดอกไม้ที่ไม่มีก้านนะคะ แอมจะแนะนำให้ใช้ปืนกาวในการยึดติดกับวงล้อนะคะ เพราะว่ามันจะใช้งานได้สะดวกกว่าการใช้เชือกหรือว่าลวดในการยึดค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรามัดหรือว่าติดกาวดอกไม้ตามโครงร่างที่เราวางไว้จนหมดนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นการติดโบนะคะ ต่อไปแอมก็จะติดริบบิ้นตรงข้างของวงล้อนะคะ ตัวนี้ใครจะติดหรือไม่ติดนี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเลยแอมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโอของแอมค่ะ ขอบคุณค่ะ